ตามประวัติศาสตร์ มะโย่งหรือว่าเมาะโย่ง เป็นการแสดงในราชสำนักของเจ้าเมืองมลายูรายาในสมัยอดีต ซึ่งมะโย่งเป็นการแสดง
พื้นเมืองของชาวมลายู
ที่ผสมผสานศิลปะการร่ายรำกับพิธีกรรม ความเชื่อ การละคร นาฏศิลป์ และดนตรีเข้าด้วยกัน มักจะแสดงเพื่อความบันเทิงและการสะเดาะเคราะห์ โดยการแสดงมะโย่งมีลีลาการแสดงคล้ายคลึงกับการแสดงมโนรา ซึ่งได้พบการแสดงในแถบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้แก่ จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และบางส่วนของจังหวัดสงขลา นอกจากนี้ยังมีการแสดงมะโย่งในรัฐกลันตัน รัฐตรังกานู รัฐเกดะห์ และรัฐปาลิสของประเทศมาเลเซีย และหมู่เกาะเรียวในประเทศอินโดนีเซีย ว่ากันว่าการแสดงประเภทนี้เคยแสดงในวังรายาปัตตานีมาก่อนไม่ต่ำกว่า 400 ปีมาแล้ว โดยใช้ผู้หญิงเป็นผู้แสดง ยกเว้นตัวตลกเป็นผู้ชาย ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชย์ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านกือเม็ง ตั้งอยู่หมู่ 1 ตำบลอาซ่อง อำเภอรามัน จังหวัดยะลา ก่อตั้งโดยคุณสมาน โดซอมิ และคนในชุมชนบ้านกือเม็ง ที่เห็นคุณค่าและความสำคัญของข้าวของเครื่องใช้ในอดีต และโบราณวัตถุที่พบในท้องถิ่น ซึ่งสะท้อนประวัติศาสตร์ของผู้คนในท้องถิ่น การติดต่อค้าขาย ด้วยความที่คุณสมานสนใจของเก่าของโบราณ และศิลปวัฒนธรรมมลายู ในพิพิธภัณฑ์นำเสนอเรื่องราววิถีชีวิตวัฒนธรรมของคนมลายู ผ่านสิ่งของและศิลปะการละเล่น สิ่งของที่ใช้ในพิธีกรรม การแสดง รวมถึงเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันของคนสมัยก่อน
ครับ ผมนายสมาน โดสเมะครับ เป็นประธานศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชย์พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านกะเม็งนะครับ
ก่อนเริ่มการแสดงจะมีพิธีเบิกโรง ซึ่งเรียกว่า บุกอปากง มะโย่งแต่ละคณะจะมีบอมอหรือหมอประจำอย่างน้อยคณะละหนึ่งคน บอมอเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทางไสยศาสตร์ ไว้ป้องกันและแก้เวทมนต์คาถาที่คู่ต่อสู้ส่งมาทำลายเวลาเล่นประชันโรง และไว้ทำพิธีไหว้ครูบูชาเทพาอารักษ์ พิธีเบิกโรงจะต้องมีเครื่องจัดบัตรพลี มีหมาก ด้ายดิบ ข้าวสาร และเงิน 120 บาท มามอบให้ในโรงมะโย่งเพื่อทำพิธีเบิกโรง